อุ้ย พี่ตาย เชี่ย Alright, let's do it. ทำไมโหลดนานจังเลยอะเฮ้ย อ้ายมาแล้ว It's late. Should head home. โอเค โอ้โห อ้าว อ๋อ โอเคครับ อ๋อ คือกูซื้อเบอร์เกอร์แล้วใช่ไหม โอ้ทำดีชิฟ นะหันด้วย โอเค โอ้โอเค มีอย่างนี้ด้วย นี่คือ speed สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย Alright. เออ อุ้ยเชี่ย สวัสดีครับ ไปมาจากไหนวะ อ๋อ โอเค อย่าตูมนะ ขอร้อง อย่าตูมโอ้ โอเค อุ้ย อุ้ย อุ้ยเออมันใกล้จังเลย <laughs> มันใกล้จังเลยไม่มีไฟเลย โอ้ย โอ้ยคน โอเค โอ้ยเหี้ยมันใกล้ไปไหมอะกูเกลียดมากเลย อู้หู Inception I should head home. โอเคครับ โอ้ย ปอดสัตว์เลย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราพูดไปด้วยมันจะทำให้เราไม่กลัวนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า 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 เออ เออพูดที่อะไรดีโอ้ยโน โอ้ ขับชนเลยได้ไหมอ่ะมาชนผมเลย เรียบร้อยไอ้เหี้ย โอเค ไอ้ยะมี checkpoint ด้วย ถอยหลังไม่ได้ อ๋อ โอ้ยอ่ะมีเลือด <laughs> มีเลือดด้วย มีรอยตีนด้วย ไฮอ่ะกูไม่อยากไปแล้ว ดูเขาดีวะ โอ้จาบะกือ โอ้จาบะกือ ฮ่า โอ้ come on come on ชนกูเลยมาดีมาดี มาดี มาเลยมาเลย มาดีมาดี โอเค มีความรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะเจอ <laughs> เพราะตัวหนังสือมันไม่เบี้ยวแล้ว อ๋อใช่อันนี้ช่วยได้ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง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  กุ้งกิ้งกัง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  กุ้งกิ้งกังกุ้งกิ้งกัง ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยมืดมาก เฮ้ย ไม่น่ามีอะไร อีกทานจักรยานหน่อยครับ มันเยอะขึ้น ไอ้ยา โอ้ย ไปครับ มันเจออยู่แล้วแหละรอบนี้ไอ้เหี้ย let's go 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 มาเลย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 ครับมาดีครับมาดี ก็มาดีครับ ก็มาดีมืดมากเลยครับผม ไม่มีไฟอ๋อโอเคมีรถไฟ ไปได้เลยไหม อุ้ยอ้าวเอา เอา เอาโอ้ ขัดสีน พุ่งไหมพุ่งมาเลย มาเลยครับกูรออยู่ไม่ต้องเดินช้าเข้ามาเลย มึงจะพุ่งก็พุ่งเลย พุ่งดิ เออ ตุ้มตุ้ม เอ้าไม่ตุ้มกู โอ้โหรถไฟมีฮ่ากูไปแล้วกูจะกือ <laughs> ไม่เท่าไหร่นี่หว่า โอเค ขอร้องเสียงอย่าดังไปมากกว่านี้ โอเค อ๋อคือกูต้องหลบ กูต้องหลบมึง กูยาก ใกล้มากโอ้กู ไอ้สัตว์เอ้ยทวนมาเลย เย้ อ๋อโอ้หลบยากอะหลบยาก โอ้กูหลบได้ มองตามสัตว์เลยอะพี่ชัย สัตว์เลย กูหลบดีโอ้ เหี้ยดิจิตอลสัตว์ ฮึบ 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 อู้โอ้ยไม่เท่าไหร่ไอ้คานนั้นน่ากลัว คานมาเลย โอ้ยมันใกล้มากอะพี่จึง มีอีกไหมพอได้แล้วมั้งโอ้ย checkpoint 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 นี่อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก Islate อ๋อโอเคกลับหัวเฉย เบอร์เกอร์กูโอ้ยเบอร์เกอร์กูเน่าแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่า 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 ไม่ใช่อะไรนะฮะอยู่ไกลไมค์สัสๆตอนเนี้ยบอกเลยโคตรป๊อดอะ โอเคครับกลับมาละกลับมาละ หุ่นไร้กาอยู่ไหม ไม่อยู่ด้วย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง Come on ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมืดมากแล้วมาเลยครับพี่ตุ้ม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  อุ้ย พี่ตาย ไม่ใช่ มองหลังเลยได้ไหมอ่ะ โอ้ย โอ้โห ทำดีศาสตร์ แม่งกะอยู่แล้วว่ากูต้องมองข้างหลังไอ้เหี้ย ตาย จักรยานไปใส อุ้ยเชี่ยไม่มองอย่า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 มอง อย่ามองขับไปไอ้เหี้ยขับไปอย่ายุ่งกับกู ชนเลยตุ้ม ตุ้ม โอ้โหในถ้ำไม่ดี ในถ้ำไม่ดี เสียงหาย กูกดเอากดทีได้อุ่นมัน โอ้ โหเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆโอ้ โอ้ โอ้ Come on อย่ายุ่งกับกู เฮ้ยรถชนไม่มองกูไม่มองกูไม่มอง กูไม่มอง กูไม่มอง กูไม่ โอ้ cutscene ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยเขามีปากด้วย <laughs> ครับดี ที่กูต้องมองอะไรกูมองมันได้ไหม เฮ้ยหน้าตาใช้ได้อยู่ เฮ้ยเหี้ย <laughs> ไม่ได้ดู เรียบร้อยโดนแดกไอ้สัตว์ เมื่อไหร่จะจบวะเย้ย อ๋อรถกลับมาอาหารไปดูใหม่ใช่ไหม โอเค ช้าๆใจเย็น ตั้งสติเพื่อนตั้งสติ ตั้งสติ ขอร้องขอร้องฮึบ ฮึบ ฮึบ รถผ่านได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงลอยได้โอ้ มึงผ่านยังไงโอ้อ๋อมึงตามโอเค ฮึบ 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 ชิวชิว ชิว ชิวอยู่ชิวอยู่ โอ้อันนี้ไม่น่ากลัวอันนี้มันไม่เจออยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหลังอ่ะกูก็แค่ไม่ดูแค่นั้นเอง อย่าตูมข้างหน้าพอขอร้อง อย่าโอ้โหแล้วพี่จะมาไงอ่ะเอาพี่มาไม่ได้ พี่กูเจอ เอารอด รอดไหม รอดเถอะอย่าตูม โอ้ยขา checkpoint สัตว์ โอ้ยจบเถอะจบเถอะ กูเล่นเฮียอะไรเนี่ย ถ้าเล่นกลางคืนน่าจะหนักกว่านี้ อ่า โอเยโอโอเย โอเย โอเยโอเยโอเย โอเยเลย เฮ้ยอย่าช้าดิมึงขับช้าทำไมอ่ะ มึงขับช้าเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ย คนขับเป็นเพื่อน ใช่ พี่ขับไปพี่อย่าขับกลับมาก็พอ อ่า อยากให้ดูตอนนี้มาคือตัวอยู่ไกลตัดเลย ตัวอยู่ไกลจอเฮียๆกดแค่ W ตอนนี้ อ่า อุโมงค์อีกแล้ว อุโมงค์ลึกด้วยไม่ดีเลย เฮ้ยอ่ะ โอ้ เสียง เสียง เสียงกุ้งกิ้ง อะไรทางจักรยาน โอ้เฮียแม่งเหมือน Backroom เลยโอ้ยเฮีย แม่งเอ้ยชิดซ้ายทำไมเฮีย มึงขวาดิชิดขวาดิมึงจะพุ่ง เอ้ามึงหยุดทำไมอ่ะมึงหยุดทำไม โอ้โหพี่ตัวเบอเริ่มเลยครับ อ่านเป็นเจ้าเข้าเลย <laughs> เสือหมอบเสือหมอบพุ่งโอ้โหเสือหมอบเพื่อนเสือหมอบ ทำไมมึงขับช้าจังวะ ไอ้เหี้ย เสือหมอบโอ้มี โอ้เยอะเยอะโอ้โห obstacle มึงเยอะสัตว์ เสือหมอบถอยครับถอยถอยถอย ฮะโอ้เฮ้ยมึงกู เฮ้ยจมชนดีครับกูตายแน่เลยไกลมากอยู่ไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง อู้ไกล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  หลบหน่อยครับหลบหน่อยไอ้เหี้ยหลบ มึงขับอะไรของมึงเนี่ยดูทางหน่อย เออฮะ โอ้โหโอ้โหซิกแซก ดิจิตอล ดิจิตอลหลบดี อ้าวหยุด โอ้โหส้มหยุดทุกอย่างหยุด โอ้ จบเหอะจบเหอะนะจบเหอะโอ้โหเจอในนี้กูตายโอ้โห ไอ้เหี้ย claustrophobic ตัวที่แคบไอ้ห่า โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหพอเถอะนะ นะ โอ้พี่มีไอ้เหี้ยนี่ด้วยโอ้ย combo ไอ้สัตว์ Temple Run Temple Run Temple Run อย่าหยุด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  กุ้งกิ้ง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  กุ้งกิ้ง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  จบไหม พี่โอ้ยซื้อชนดิเหี้ย Not yet ไอ้ แดงเถือกเลย เฮ้ยเสียงแปลกเสียงแปลก โอ้โหเสียง It's too late ทำไมเบอร์เกอร์เย็นแล้วเหรอหรือเหี้ยอะไร Too late กูกำลังจะกลับบ้านนี่ไง โอ้โห ไม่อยากหันกลับไปดูเลยเฮ้ยอ๋อไม่มี บุกูมูซิบุกู อย่า อย่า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 อยู่ไปอยู่ไปอยู่นิ่งๆไปอย่ายุ่งกับกู ปึ๊บ ปึ๊บกูขอบมากเลยกูลงเลยได้ไหม เขาหลอกกูด้วย ไปไหน จะหายไปไหมอยากเอาหายจริงด้วย เออ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยทำไมช้ามาก Exit กูตาย กูตายแน่นอน นั่นแหละนั่นแหละครับเบอร์เกอร์คิงกูไม่ได้แดก โดนตึงครับเรียบร้อยโอ้โห มาเป็น lap dance เลย360โอ้โห กลับหัวด้วย โอ้โห มึงทิ้วเป็นกล้องเลยอีนับ อีนับ นี่กูใช่ไหม เอ้า เอ้า You do not belong here ฮะ ฮะกูรอดกูรอดไหม วิ่งเอวิ่ง เบอร์เกอร์มึงอะ อดแดก อ้าวเบอร์เกอร์กูยังอยู่ แต่กูมีรถแทน คิดไปเอง อ๋อโอ้โหเรื่องดี เช็ดเค ขับชนคนขับจักรยานนะครับผม อร่อยเหาะ Have a nice meal โอ้โหสัตว์ ขอบคุณ Happy Meal เลยครับ บอกเลยครับ <laughs> นั่งตูดไม่ติดเก้าอี้ไอ้เหี้ย อยู่ใกล้ไมค์สัตว์ไม่รู้ใช้ได้ไหมเนี่ย อ๋อ